การแต่งตั้งปลดเกล้าเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการหยิบยกเรื่องนี้ไปตรวจสอบหรือไม่คุณชัยธวัชบอกไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องภายในพรรคไม่ต้องรอไปถึงตรงนั้นสุดท้ายโทษวินัยสูงสุดขับออกจากพรรคค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องของ 14 ตุลากันหน่อยนะคะวันนี้เนี่ยที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาก็มีการจัดงานรำลึกครบรอบ 50 ปี 14 ตุลานะคะโดยญาติวีรชนเนี่ยได้จัดงานขึ้นแล้วก็มี ทั้งนักการเมืององค์กรต่างๆเนี่ยไปร่วมงานกันเยอะนะคะ มีคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ไปคุณชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ไปนะคะคุณชัยธวัชเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะก่อนที่ไปร่วมวางพวงมาลาในงานรำลึกครั้งนี้บอกว่าวันนี้นะคะที่มาเนี่ยคือเขามาร่วมงานในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็ได้บอกว่าญาติวีรชนเนี่ยเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มีความหวังให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสืบสานการต่อสู้ของคนเดือนตุลาเพื่อให้มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
เขาไม่ ก็ผมคิดว่าเหตุการณ์ 14 ตุลาคมก็ มีความสำคัญในหลาย ๆ มิตินะครับสำหรับการเมืองภาพใหญ่ก็ถือว่าได้รับการยอมรับว่าถือว่าเป็นการปฏิวัติของประชาชนนะครับที่เป็นการเมืองของมวลชนที่ออกมาขับไล่เผด็จการนะครับแล้วก็เป็นจุด เริ่มต้นนะครับในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยใน หลังจากที่มีการประเทศไทยตกอยู่ในภายใต้การปกครองของระบอบสฤษดิ์ถนอมประภาสมาอย่างยาวนานนะครับแต่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย โจทย์ในทางการเมืองโจทย์ในทางประชาธิปไตยหลาย ๆ เรื่องก็ยังคงต้อง ผลักดันต่อสู้กันต่อไปยังไม่บรรลุนะครับคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองเนี่ยมาแสดงออกทางการเมืองเนี่ยเขาไม่ใช่อาชญากรเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะก่ออาชญากรรมนะครับเพียงแต่มีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยการ นิรโทษกรรมนะครับ คดีทางการเมืองนะครับหรือคดีความที่เกี่ยวข้องมีเหตุสืบเนื่องจาก ความคิดเห็น ทางการเมืองมีแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยควรจะนิรโทษกรรมซะเพื่อเป็นประตูบานแรกนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ย นะครับฝักฝ่ายต่างๆเนี่ยได้หันหน้ากลับเข้ามาหาการพูดคุยกันเพื่อหา ฉันทามติใหม่ของสังคมไทยร่วมกันให้ได้
นะคะจากงานรำลึกครบรอบ 50 ปี 14 ตุลาเนี่ยนะคะเขาก็ ลากมาถึงเรื่องของตอนนี้นะคะที่บอกว่าเอาละมันมีความขัดแย้ง ของพี่น้องประชาชนก็เลยทำให้ต้องออกมาผลักดันในการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะทีนี้ยังบอกด้วยว่าในวาระ 50 ปี 14 ตุลาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหญ่การออกแบบระบบการเมืองซึ่งการรณรงค์ให้ทำประชามติว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพื่อทำให้รัฐธรรมนูญมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายโดยที่ผ่านมารัฐธรรมนูญมีการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ในทางปฏิบัติไม่เกิดขึ้นจริงจึงทำให้รัฐธรรมนูญไม่มีชีวิตแม้จะมีตัวอักษรนะคะอันนี้ก็ ลักษณะเหมือนกับว่าเรามาเรียนรู้เรื่องของคนตุลาแล้วก็อยากจะให้มีการสืบสานการต่อสู้นำไปสู่บทเรียนของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ยังมีเรื่องอื่นในพรรคอยู่ด้วยนะคะที่ต้องแก้ไขเหมือนกัน
ใช่ ใช่เรื่องอื้อฉาวนะคะโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยสสปราจีนบุรีที่มีการเผยแพร่แชทลักษณะของการคุกคามทางเพศคุณชัยธวัชตุลาธนก็พูดถึงการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลเองกับสสในพรรครวมถึงประเด็นที่ตอนนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็บอกว่ามีสสบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
จริงๆ กรรมการวินัยก็ดำเนินการได้ดีมาโดยตลอดนะครับต้องบอกว่าเราก็กำชับมาโดยตลอดแม้ว่าไม่ได้มี ข่าวปรากฏออกมาที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางสาธารณะในปัจจุบันนะครับ กรณีที่ มีหยิบยกมาพูดถึงนะครับที่ได้รับความสนใจตอนนี้เนี่ยก็เราดำเนินการมาเดือนกว่า1 เดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราปล่อยปละละเลยแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยแต่แน่นอนนะครับ เมื่อสังคมคาดหวัง กับพรรคก้าวไกล สูงนะครับในเรื่องมาตรฐานพฤติกรรมนะครับหรือความ มาตรฐานในการปฏิบัติ ในทางเพศนะครับหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ พรรคก็ต้อง น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ ต้องปฏิบัติตนให้สมกับความคาดหวังของประชาชนครับให้ได้ครับนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็ พูดคุยในพรรคเยอะมีการฝึกอบรมเยอะแต่ว่าแน่นอนด้วยความ คุ้นเคยนะครับ ในวัฒนธรรมแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างในทางพรรคครับแต่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนพรรคจะต้องไม่สร้างวัฒนธรรมที่จะมาปกปิดความผิดของคนในองค์กรด้วยเหตุผลว่ากลัวจะเสียชื่อเสียงนะครับเพราะว่าการปกปิดนะครับ จะยิ่งทำให้ส่งเสริมนะเป็นวัฒนธรรมในการส่งเสริมการกระทำผิดต่อไป ครับส่วนครับและนอกจากนั้นนะครับกระบวนการ ในการ พิจารณาเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของคณะกรรมการวินัยหรือกระบวนการในการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรคก็ต้องมีประสิทธิภาพตรงไปตรงมานะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับพิจารณา การกระทำผิด นะครับด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ได้สัดส่วนต่อการกระทำผิด นะครับก็ หลังจากนี้นะครับเราก็จะพัฒนาปรับปรุงกระบวนการภายในพรรคให้ดีมาก
มันมีประเด็นสสที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะคะคุณชัยธวัชก็บอกว่าคือหากว่าได้รับการแต่งตั้งโปรดเกล้าเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการหยิบยกเรื่องนี้ไปตรวจสอบหรือไม่คุณชัยธวัชบอกไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องภายในพรรคไม่ต้องรอไปถึงตรงนั้นสุดท้ายโทษวินัยสูงสุดขับออกจากพรรคค่ะ